คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับเข้ามาใน Joker Gaming ครับ และก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับในโหมดของเกมยิงปลา เราจะไปที่ Golden Torch แล้วกันครับ Golden Torch ไปครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้ถอนหรือไม่ อืมน่ามาแล้วซ้ายขวาดูดีนะครับวันนี้ผมมีทุนอยู่หกร้อย ซ้ายขวาอย่าไปโดนนะครับเนี่ยครับเมาส์อย่าไปโดนครับจะเปลี่ยนโหมดของคุณทันทีครับเราไปกันที่สิบสตางค์ต่อนัดก่อนครับไปเลย สาดไปเรื่อยครับสาดไปเรื่อย สาดไปเรื่อยครับแตกอยู่ครับแตกอยู่นะระเบิดอยู่นะยิงตายอยู่นะ ชอบอันนี้ผมชอบมีระเบิดครับผมชอบมีระเบิด ระเบิดได้ตลอดเลยอันนั้นนะนี่ไงนี่ไงครับระวังนะครับผมโดนแล้วครับหนึ่งจักนะฮะระวัง ข้อมูลปลาแล้วกดดูด้วยข้อมูลปลาตัวไหนแพงสุด อ่ากบนี่ไงกบแพงสุดนะนี่ข้อมูลปลานะครับให้ดูกันเลยไปครับ ไปต่อเรา แท็กติกนะครับแท็กติกมีนะถ้าเกิดว่าโอ้สี่บาทนะ แท็กติกนะครับถ้าเกิดยิงไม่เข้า หรือยิงไม่ตายนะเราต้องเราต้องหยุด หยุดยิงแป๊บหนึ่ง ไว้อะไรครับแป๊บหนึ่งนะหยุดยิง แล้วเราค่อยเข้าไปยิงใหม่ ต้องลองดูนะหยุดยิงแป๊บหนึ่งต้องลองดูนะแล้วแต่จังหวะครับ เนี่ยสวนอย่างเงี้ยชอบยิงหัว เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ตายเลยครับต้องหยุดยิงครับ อ๋อเขาได้การระเบิดอ๋อระเบิดไอ้ก้านเมื่อกี้ไหม อืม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  ไอ้แท่งๆนะโอเค ยิงต่อครับนี่มาผมจะยิงเข้าแล้วไหมระเบิดไหมอ่ามาโชว์แท็กติกครับนี่คือแท็กติกนะครับ ลองดูครับแท็กติก นี่ครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับ มังกรเป็นไงครับไปครับต่อ มังกรระเบิดไปแล้ว นี่ครับถ้ากดเมาส์ค้างไว้มันก็จะเป็นระบบออโต้นะครับ โอ้ยระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมให้ผมระเบิดเล่นอีกไหม นะเดี๋ยวเรามาเพิ่มเงินกันครับ เพิ่มเข้าไปครับหนึ่งบาทครับ มังกรจะโดนไหม อ๋อเนี่ยแท่งเนี้ยแท่งระเบิดเนี่ย อ่าสี่สิบบาทครับใครระเบิดได้อ้าวรอดูให้ดีครับการระเบิด ต้องดูให้ดีครับ ระเบิดเราเมื่อไหร่เราหยุดทันทีครับระเบิดไม่มาหาเรา
你也太狠了吧！
เพิ่มครับ
你也太狠了吧！
สิบบาทครับ หยุดแป๊บหนึ่งครับ เราต้องหยุดแป๊บหนึ่งนะเหลือสามร้อยห้าสิบเก้าบาทตุ๊บๆต่อมๆแล้วผมอ่ะ นี่ครับหนึ่งพัน หนึ่งพันบาทเป็นแท็กติกนิดนึงครับที่เราหยุดอ่าครับผมผมได้ถอนแล้วครับวันนี้ไม่มากไม่น้อยนะครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่งครับ ใครจะตามตามเข้ามาเลยนะครับ ใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดอยู่ครับกดเข้าไปเลยครับลองเข้ามาดูจริงหรือเปล่าเนี่ยผมเล่นแบบเนี้ยตรงๆเลยจริงๆเห็นเห็นจ้าๆครับ โอเควันนี้กดถูกใจกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ